อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องการทำงานของเซลล์
ครับ
T พิฆาต
ก็คือภูมิที่เรากระตุ้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น
ถ้ากระตุ้นเข้ามาเยอะๆในร่างกายมันจะส่งผลยังไงคะอาจารย์
ก็เราก็มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นเยอะ ภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยเซลล์ T พิฆาตเนี่ยใน 10 กว่าปีที่ผ่านมาเราก็ได้ใช้ช่วยผู้ป่วยเนื้อร้ายนะครับ
ค่ะ
มาเป็นพันรายนะครับจนกระทั่งทำให้เราได้รับรางวัลจากตลาดหลักทรัพย์ เป็นนวัตกรรมที่ตลาดหลักทรัพย์ให้เป็นนวัตกรรม ดีเด่น
เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้
ประจำปี สำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
ลองมาดูเราจะเห็นภาพของคุณสุเทพ ซึ่งเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากปัจจุบันซึ่งระยะสุดท้ายนะครับ กัดกินที่กระดูกแล้วจนกระทั่งเดินไม่ได้
ค่ะ
ปัจจุบันเริ่มเดินได้แล้วนะครับ แล้วก็แข็งแรงมาเป็นเวลา 7 ปีแล้วนะครับรายต่อมาคุณสุภัสรา MA ครับเป็นต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลามไปที่กระดูกขานะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้แข็งแรงมาเป็น 7 ปีแล้วครับ
ค่ะ
คุณกันระดินนะฮะก็เป็นที่ปากมดลูกครับแล้วก็ลามไปที่กระดูกเชิงกรานก็ 2 ปีแล้วสุขภาพดีนะครับ คุณอ้อนะครับเนื้อร้ายที่เต้านมนะครับเป็นถึง 10 ปีนะฮะปัจจุบันนี้ก็สุขภาพดีเป็นปีที่ 17 แล้วครับ ส่วนนิโคลัสเชียนี่จากสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นต่อมลูกหมากนะครับ ระยะสุดท้ายแล้วปกติชีวิตปกติมาเป็นเวลา 4 ปีแล้วครับ
เป็นคนสิงคโปร์เหรอคะ
ครับสิงคโปร์สหบดีสิงคโปร์ครับคุณประกายรัตน์นาคเงินนะครับที่ต่อมน้ำเหลืองครับคุณภาพชีวิตปกติมา 4 ปีแล้วครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันมีตัวอย่างของคนที่เป็นเนื้อร้ายที่ต่างๆกันนะครับ
นี่เขายอมที่จะเปิดเผยหน้าด้วย
ที่ ใช่ครับเข้ามาให้สัมภาษณ์เรานะครับ ก็มีตั้งแต่เนื้อร้ายที่โพรงจมูกลำไส้ใหญ่ที่เต้านมที่ปากมดลูกนะครับ ลำไส้ใหญ่ลามไปที่ปอด แล้วก็ที่โพรงจมูกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลิวคีเมียก็คือ เม็ดเลือดขาวนะครับ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วก็คือทุกๆอาการนะครับ
ค่ะ
รายละเอียดเนี่ยของทุกท่านที่จะสามารถเข้าชมคำสัมภาษณ์ของเขานะนี่คือตัวอย่าง
ค่ะ
กลุ่มเดียวกลุ่มเล็กๆ
ค่ะ
แต่เรามีกลุ่มใหญ่กว่านี้ครับเป็นพันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองเข้าไปดูนะครับ
ค่ะ